ครับ สวัสดีครับผมนะครับพอพี่ได้ไปแล้วใช่ไหมครับนี่เราไปซื้อถ่านสี่เหลี่ยมแบบนี้ใน 7-Eleven มานะครับ สังเกตวิธีการใส่จุกมันใส่ยังไงนะครับ พี่สังเกตดูดีๆนะครับ เวลา นะครับขั้วเห็นไหมครับข้างใหญ่เราจะมาใส่ข้างเล็กของถ่าน มันจะใส่แล้วบีบเข้าไปมันจะลงล็อกพอดี แต่ว่าถ้าเราเอาขั้ว ใหญ่ใส่ขั้วใหญ่ขั้วเล็กใส่ขั้วเล็ก นะครับ แบบนี้มันจะดันไม่เข้า เพราะฉะนั้นต้องสลับใหญ่เข้าเล็กเล็กเข้าใหญ่ แล้วพี่ก็บีบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ก้อนเอฟเฟกนะครับก้อนเอฟเฟก ข้างบนนี้จะมีจุ๊บเห็นไหมครับเราก็เสียบตรงนี้เข้าไปครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับอันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงเอฟเฟกจะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ไฟยังไม่ติด พี่ก็เสียบ pin เข้าฝั่งนี้ เสียบ pin เข้าฝั่ง ก้นโลโก้ครับ เสียบ pin เข้ามานี้นะครับ ส่วนฝั่งหัวนี้เราก็ต่อไปที่ตู้แอมป์นะครับพอเราจะใช้เสียงเราก็กด เห็นไหมครับไฟ LED จะติด 3 ปุ่มแรกเนี่ยพี่ปรับเที่ยงตรงหมดเลยนะเพราะว่าข้างในวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เที่ยงตรงหมด 3 ปุ่มแรกก็พอครับส่วนปุ่มที่2นะครับ เมื่อเราจะใช้อันนี้เสียงเฟสเปิดนิดเดียว1หรือ2ก็พอ แล้วเราก็กดเสียงที่2ก็จะมานะครับ ง่ายๆเลยวิธีการใช้งานคือถ้าเราไม่ใช้เราก็กดอีกทีหนึ่งเนี่ยให้มันดังดังแป๊กแบบนี้ครับถ้ากดเบาๆติดไหมกดเบาๆไม่ติดครับพี่ดันเข้าไปให้มันสุดเพราะว่าพื้นฐานมันตรงนี้มันใช้เท้าเหยียบอยู่แล้วมันต้องใช้แรงนิดนึง นะครับกดแรงนิดนึงไม่ต้องกลัวพังนะครับเนาะนี่เลยนะครับนี่แหละใช้เสียงแล้วก็กดใช้เสียงได้เลยครับนะครับลองดูครับไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรมาครับพี่ครับ